ตอนที่หนึ่ง ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ ลักษณะความสัมพันธ์ของทุกสรรพสิ่งมีความเป็นเหตุเป็นผล ตั้งแต่ระดับมหภาค คืออนันตกาแล็กซี่ จนถึงอนุภาค คือปรมาณู หากย้อนรอยสู่จุดกำเนิดของธรรมหรือสรรพสิ่ง กุญแจสำคัญที่จะไขความลับนั้น คือความเข้าใจในธรรมคู่ ระหว่างความนิ่งและความไหวหนึ่ง จักรวาลภายนอก จุดเริ่มต้นของกาแล็กซี่ หรือเล็กลงมาระดับจักรวาล เกิดจากความต่างศักย์ของสองสิ่ง ความหนาแน่น นิ่ง และความเบาบาง ไหว จึงเกิดการถ่ายเท หมุนวน จนเกิดการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อน เกิดเป็นสิ่งต่างๆ เป็นจักรวาล และรวมกันเป็นกาแล็กซี่สอง จักรวาลภายใน จุดเริ่มก็เช่นเดียวกัน กล่าวคือ ภายในร่างกาย เมื่อเกิดความแตกต่างระหว่างความนิ่ง ความนิ่งซึ่งเป็นรูป การยึดหรือการเพ่งซึ่งเป็นนาม กับความไหว การเคลื่อนซึ่งเป็นรูป การไม่รู้ซึ่งเป็นนาม จึงเกิดการหมุนวนทำปฏิกิริยาในลักษณะของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งการบรรลุธรรมตั้งแต่ขั้นต้นคือ พระโสดาบัน เป็นการอิสระจากแรงยึดทั้งสองส่วน คือการนิ่งและการไหว จนถึงการย้อนสู่การไม่ติดในธรรมทั้งสองอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นการบรรลุธรรมในระดับอรหันตผลอธิบาย สภาพธรรมที่เป็นเหตุของความทุกข์ มาจากการติดยึดอยู่กับการนิ่ง หรือการไหว ดังนี้ หนึ่ง ติดยึดอยู่กับการนิ่ง การติดภายใน จากการที่ธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งมีสภาพการเคลื่อนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่การที่ผู้ปฏิบัติตั้งใจอยู่กับสภาพธรรม เช่น ลมหายใจเข้าออก หรือกรรมฐานบทใดบทหนึ่ง โดยไม่ทราบว่า ตนกำลังหน่วงรู้ให้สภาพธรรมนั้นช้าลง กลายเป็นหนึ่ง นามีสภาพยึดติดหรือเพ่ง จึงเป็นการฝืนที่เรียกว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยค ส่งผลให้สมองต้องปกป้อง จึงหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา ทำให้สมองมึนงง ปวดหัวตามมา สอง ติดอยู่กับการไหว การติดภายนอก คือเมื่อตาเห็นรูป จิตก็จะไหลไปตามความรู้สึกที่กระทบ เกิดเวทนา พอใจ ไม่พอใจ บันทึกลงที่จิต ทำให้สมองต้องหลั่งสารอินทรีย์เคมี ประเภทเดียวกับอารมณ์นั้นๆ สะสมในเรือนกายสรุป การติดอยู่กับการไหวหรือการนิ่ง เป็นการทำงานของใจที่ไม่อิสระเป็นกลาง ขาดสติ คือกระทำด้วยตัณหา จึงเกิดลูกโซ่ของอารมณ์ เป็นการสร้างภพไม่รู้จบ จักรวาลภายนอกและจักรวาลภายในมีลักษณะอย่างเดียวกัน คือความไหวและความนิ่ง การเรียนรู้จักรวาลภายในอย่างลึกซึ้ง ก็จะเข้าใจจักรวาลภายนอกด้วย อุปนิสัยสัมพันธ์กับการปรับอินทรีย์ห้าและพละห้าสัมมาสมาธิ มรรคที่แปด เกิดจากการดำเนินมรรคที่หนึ่งถึงมรรคที่เจ็ดได้อย่างถูกส่วน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต้องทำตามเข้าใจจากจุดเริ่มคือประตูของมรรค คือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มปัญญามรรค การทำความเข้าใจในนัยยะของปัญญามรรคนี้ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานหรืออุปนิสัยในอดีตที่บำเพ็ญมา ซึ่งมีความแตกต่างกัน จึงต้องมีการปรับพฤติกรรม หรือการปรับอินทรีย์ อินทรีย์คือความเป็นใหญ่หรือความเคยชิน ได้แก่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา อินทรีย์จะสัมพันธ์กับอุปนิสัยของบุคคล จึงจำแนกคร่าวๆ แบ่งได้สามกลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสมาธินำปัญญา สอง กลุ่มปัญญานำสมาธิ สาม กลุ่มสมาธิสมดุลกับปัญญา หนึ่ง กลุ่มสมาธินำปัญญา ลักษณะชอบความสงบ ทำอะไรทำจริงจัง ทำเป็นอย่างๆ จนกว่าจะสำเร็จ ไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้าง ในการปฏิบัติจะกำหนดรูปนามตามความเป็นจริงได้ยาก เนื่องจากรูปนาม โดยคุณสมบัติจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จึงขัดกับอุปนิสัยที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง การกำหนดรูปนามจึงมีความอึดอัด หากกำหนดรู้ในรูป ก็จะไปรวมกับรูป แยกรูปนามได้ยาก สอง กลุ่มปัญญานำสมาธิ เป็นคนชอบพิจารณาสิ่งต่างๆ ความเป็นเหตุผล แต่อย่างไรก็ตาม การพิจารณาธรรม ความคิด ทำให้มีความคิดหลากหลาย จึงเกิดสมาธิที่แนบแน่นได้ยาก และผลจากการพิจารณาอาจเกิดความเข้าใจที่จะเป็นเหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ ความฟุ้งซ่านในธรรมก็ได้ ที่ยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิที่แท้จริง เพราะการเข้าถึงสัมมาทิฏฐิที่แท้ได้ ก็ต่อเมื่อรู้ลงในรูปนามและพบสภาพความเกิดดับของรูปนาม สาม กลุ่มสมาธิสมดุลปัญญา เป็นคนชอบพิจารณาสิ่งต่างๆ ความเป็นเหตุผล ขณะเดียวกันก็มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่พิจารณาจนเกิดความเปลี่ยนแปลงของสภาพธรรม เป็นกลุ่มที่มักจะไม่มีปัญหาในการปฏิบัติเหมือนสองกลุ่มแรก หากจะจำแนกกลุ่มผู้ปฏิบัติที่มีทั้งหมดในโลกนี้จะพบว่า กลุ่มสมาธินำปัญญาจะมีจำนวนมากที่สุด ดังนั้นหากจะต้องปรับแนวทาง กลุ่มประเภทมีสมาธินำปัญญา เพื่อให้มรรคมีองค์แปดเกิดความสมบูรณ์ จึงจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่สมาธินำปัญญา ซึ่งจะพิจารณาจากความเข้าใจในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การเลือกใช้ที่ตั้งของกรรมฐาน วิธีปฏิบัติ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติ